จงสนุกกับชีวิตเพราะชีวิตคือสิ่งมหัศจรรย์ คือการเดินทางอันแสนวิเศษ นี่คือหนึ่งประโยค ที่ชอบที่สุดในหนังสือเล่มนี้ หนึ่งในหนังสือที่ทำให้หลายคนรู้จักกฎแรงดึงดูดและเปลี่ยนแปลงผู้คนทั่วโลกมานับไม่ถ้วน สรุป 40 ข้อหนังสือ The Secret 1. สิ่งที่เราคิดในหัวปัจจุบันจะเป็นภาพชีวิตของเราในอนาคต 2. ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นพลังงาน เราคือแม่เหล็กพลังงานแห่งหนึ่ง ที่จะส่งพลังงานไฟฟ้าไปดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาหาตัวเรา 3. ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ทุกคนล้วนดำรงอยู่ด้วยพลังอำนาจหนึ่งเดียว กฎข้อเดียวเท่านั้นคือ กฎแห่งการดึงดูด 4. ทุกสิ่งทุกอย่างที่ถูกคิดค้นและประดิษฐ์ขึ้น ล้วนเริ่มต้นด้วยความคิด แล้วหนทางจะถูกสร้างขึ้น เปลี่ยนสิ่งที่มองไม่เห็น กลายเป็นสิ่งที่มองเห็นและจับต้องได้ 5. ทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตเรา เราเป็นผู้ดึงดูดเข้ามา เราดึงดูดมาเพราะเรามีมโนภาพ เกี่ยวกับสิ่งนั้นอยู่ในใจ 6. กฎแรงดึงดูด ถูกกำเนิดขึ้นณจุดเริ่มต้นของกาลเวลา กฎนี้ดำรงอยู่มาโดยตลอด และจะดำรงอยู่ตลอดไป 7. กฎแรงดึงดูดเป็นตัวกำหนดกฎเกณฑ์ทุกอย่างในจักรวาล ควบคุมชีวิตเราทุกขณะจิต และจัดสรรทุกอย่างที่ประสบในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นใครอยู่ที่ไหน 8. กฎการดึงดูดจะก่อร่างสร้างประสบการณ์ชีวิต ทั้งหมดทั้งมวลของเรา ผ่านความรู้สึกนึกคิดของเรา 9. กฎแห่งการดึงดูดจะตอบสนองต่อความคิดของเรา ไม่ว่าจะคิดอะไรก็ตาม 10. ถ้ามีอะไรเข้ามาในชีวิต เรานั่นแหละที่ดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาโดยการคิดถึงสิ่งนั้นอยู่เรื่อยๆ และกฎแห่งการดึงดูดไม่เคยทำงานพลาด 11. วิธีง่ายที่สุดที่จะเข้าถึงกฎแห่งการดึงดูด คือ คิดว่าตัวเราเป็นแม่เหล็กที่จะดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิต 12 เราจะกลายเป็นสิ่งที่คิดถึงมากที่สุด และจะดึงดูดสิ่งที่คิดถึงมากที่สุดเข้ามา จงระวังความคิดและคิดแต่เรื่องดีๆ 13 ยิ่งคิดสิ่งที่แย่ ก็จะแย่ลง ยิ่งคิดสิ่งที่ดีทุกอย่างจะดีขึ้น 14 หน้าที่ของเราในฐานะมนุษย์คือ การยึดมั่นในความคิด ตั้งจิตให้แน่วแน่ และชัดเจนกับสิ่งที่ต้องการ 15 ชีวิตในปัจจุบันคือภาพสะท้อนความคิดเก่าๆของเรา 16 ความคิดมีแรงดึงดูดเหมือนแม่เหล็ก มีคลื่นความถี่ เวลาคิดอะไร คลื่นความคิดจะถูกส่งกระจายออกไปในจักรวาล และดึงดูดสิ่งที่อยู่ในคลื่นความถี่เดียวกัน แล้วทุกอย่างก็จะถูกส่งกลับมายังเราเช่นนั้น 17 จงคิดสิ่งที่ดี อย่าคิดถึงสิ่งที่แย่ เพราะมันจะดึงดูดสิ่งที่แย่เข้ามา 18 กฎแห่งการดึงดูดไม่สนว่าเราจะมองอะไรดีหรือร้าย ไม่สนว่าต้องการหรือไม่ต้องการสิ่งนั้น เราจะได้และเราจะเจอในสิ่งที่เราคิด 19 กฎแห่งการดึงดูดเป็นกฎธรรมชาติ ไม่จำเพาะเจาะจงตัวบุคคล ไม่จำแนกดีชั่ว ไม่ต่างกับกฎแรงโน้มถ่วง 20 กฎแห่งการดึงดูดทำหน้าที่ของมันอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเชื่อหรือไม่ เข้าใจหรือไม่เข้าใจก็ตาม 21 เราสร้างชีวิตของตัวเอง ผ่านการคิดและกฎการดึงดูด และคนอื่นๆก็เช่นเดียวกัน 22 คนส่วนใหญ่ชอบคิดถึง แต่สิ่งที่ตัวเองไม่ต้องการ และสงสัยว่าทำไมวนเวียนกลับมาเจอสิ่งนั้นครั้งแล้วครั้งเล่า 23 เรากำลังคิดสิ่งใด แสดงว่าเรากำลังยืนหยัดกับสิ่งนั้นกับตัวเอง และนั่นจะเป็นสิ่งที่เราจะได้รับ 24 หว่านอะไรลงไปจะได้ผลอย่างนั้น ความคิดคือเมล็ดพันธุ์และพืชผลที่เก็บเกี่ยวได้ จะเป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับเมล็ดพันธุ์ที่หว่านลงไป 25 ชีวิตอยู่ในกำมือเรา ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ผ่านอะไรมา เราเลือกได้ว่าจะคิดยังไง 26 วิธีหนึ่งที่จะช่วยควบคุมความคิดตัวเองได้ คือการเรียนรู้ที่จะสงบ สติอารมณ์ เช่น การทำสมาธิเป็นกิจวัตรประจำวัน 27 จงตัดสินใจว่าเราต้องการเป็นอะไร ทำอะไรและมีอะไร แล้วจงคิดถึงสิ่งนั้นให้บ่อยๆ 28 วิธีตรวจความคิด คือใช้ความรู้สึก ความรู้สึกจะบอกเราว่าเรากำลังคิดอะไรอยู่ เช่น เป็นไปไม่ได้ ที่จะรู้สึกแย่ และมีความรู้สึกดีๆ ไปด้วยในเวลาเดียวกัน คุณจงเลือกว่าคุณอยากจะคิดอะไร ในเวลานี้ 29 จงรับรู้ว่าขณะที่รู้สึกดี เรากำลังดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเองมากขึ้น 30 เราจะได้รับสิ่งที่รู้สึกมากกว่าจะได้รับสิ่งที่เราคิด 31 กระบวนการสร้างสิ่งที่ต้องการเริ่มจากการขอ จงร้องขอ จงคิด จงรู้สึกว่าคุณอยากได้ชีวิตแบบไหน ปรารถนาสิ่งใด แล้วคุณจงเชื่อ เชื่อว่าจักรวาลมีเหลือพอกับทุกคนแล้วกับคุณด้วย จงเชื่อในสิ่งที่คุณร้องขอว่าจะเป็นจริง รับ จงรอรับอย่างมั่นใจ ปล่อยวาง แล้วสิ่งเหล่านั้นจะมาหาคุณ 32 หากต้องการลดน้ำหนัก อย่ามุ่งคิดแต่การลดน้ำหนัก แต่คิดไปที่น้ำหนักที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเรา แล้วเราจะได้น้ำหนักตัวเท่านั้น 33 จงใจสร้างชีวิตเราเอง โดยในแต่ละวันหมั่นฝึกกำหนดทุกๆเหตุการณ์ในชีวิตไว้ล่วงหน้า ด้วยการคิดว่าต้องการให้ชีวิตเป็นไปในทางทิศทางใด 34 ไม่มีทางที่ชีวิตจะได้อะไรมากขึ้น หากยังไม่รู้สึกสำนึกรู้คุณในคุณค่าของสิ่งที่มีอยู่ คุณจงขอบคุณและสำนึกรู้คุณกับสิ่งรอบข้างที่คุณมีอยู่ณตอนนี้ ชื่นชมแล้วใช้ความรู้สึกสัมผัสว่าคุณโชคดีและมีความสุข 35 ทุกๆวันให้หลับตา นึกภาพสิ่งที่เราตั้งเป้าไว้ ราวกับสิ่งนั้นได้ปรากฏเป็นจริงแล้ว 36 เมื่ออยากดึงดูดเงินก็ต้องคิดไปที่ความมั่งมี เราไม่มีทางได้เงินเพิ่มเข้ามาในชีวิต ถ้าคิดถึงแต่ความขัดสน จงนึกถึงภาพที่คุณได้มีสิ่งนั้นแล้ว แล้วคุณรู้สึกกับสิ่งนั้นอย่างไร จงใช้ความรู้สึกอยู่กับมันบ่อยๆ 37 เราจะไม่มีวันขาดแคลนสิ่งดีๆ เพราะว่าทุกอย่างมีมากเกินพอสำหรับทุกคน 38 ถ้าเราไม่เติมเต็มตัวเองให้เต็มก่อน ก็ไม่มีอะไรให้คนอื่น เราต้องดูแลตัวเองเป็นอันดับแรก ดูแลความสุขตัวเองก่อน 39 ไม่มีขีดจำกัดสำหรับสิ่งใด แต่มนุษย์เองต่างหากที่มีขีดจำกัดนั้นในใจตัวเอง 40 เราทั้งผองสัมพันธ์เชื่อมโยงกัน และล้วนเป็นหนึ่งเดียวกัน